สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับนิดาและบ้านสวนของขวัญของเรานั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้เราจะมาทำการเลี้ยงแหนแดงกันนะคะ นี่ก็คือบ่อที่อยู่ข้างหลังของนิดา นี่ก็คือบ่อที่เราเตรียมที่จะ เลี้ยงแหนแดงกันเนาะ แล้วก็มีวิธียังไง เริ่มต้นเลี้ยงยังไง เตรียมวัสดุอุปกรณ์อะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ค่ะหลังจากที่นิดาได้เตรียมพื้นที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เราก็ได้ทิ้งไว้ค้างคืนไว้คืนนึงเนาะ เพื่อที่จะให้ มูลคอกได้ละลายนะคะ แล้วก็เช้านี้เราก็จะมาช้อนเศษเนี่ยค่ะ เศษตะกอน เศษไม้ เศษอะไรที่อยู่ในมูลสัตว์ ที่อยู่ในปุ๋ยคอกอะเนาะ ที่อยู่ในดินด้วยเนาะ เนี่ยเราก็จะมาช้อนออกให้เขาสักหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะลงพ่อแม่พันธุ์แหนแดงเนาะ เนี่ย ก็จะช้อนก็จะเป็นฟองอย่างเงี้ยค่ะ ช้อนออกให้เขาสักหน่อย ช้อนประมาณออกประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วเนาะ ถ้ามีกระชอนใหญ่ๆ ตักปืดทีเดียวก็น่าจะเสร็จนะคะ <laughs> โอเค นี่ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ ลำดับต่อไปนี่เลยหน้าตาพระเอกของเรานะคะ นี่จะเป็นแหนแดงอาชอนรา เนาะ แล้วก็จะทำการปล่อย นี่ แล้วก็ตบตบตบเขาหน่อยนะคะ ค่อยๆค่อยๆตบเขาหน่อย ตบให้เขากระจายหน่อยนะคะ โอเค ก็ปล่อยลงไปเลย เขาก็จะมีประโยชน์มากมายหลายสถานเลยทีเดียวแหนแดงชนิดนี้ที่นิดานำมาเลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์อะชอนล่า ไมโครฟิล่านะคะ แหนแดงเนี่ยมันก็จะมีฟินนาต้า ด้วยนะคะแต่ว่าเจ้าอะชอนล่าฟินนาต้าเนี่ยเขาจะเป็นแหนแดงพันธุ์พื้นบ้านของบ้านเรานะคะ นี่แต่ว่าพันธุ์นี้ที่เราเอามาปล่อยนี่ก็คือจะเป็นอะชอนล่าไมโครฟิล่าเขาจะมีความใหญ่กว่าเนาะ นี่เขาจะมีความฟูกว่าใหญ่กว่านะคะเวลาเราปล่อยเนี่ยเราก็จะตบตบตบสักหน่อย ตบเพื่อที่จะให้เขากระจายให้รากเขาลง ไปข้างล่างเนาะ นี่เราก็จะทำการปล่อยเลยนะคะ และเดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนาะเราก็จะมาดูพัฒนาการของเขากันเนาะ นี่ ซึ่งแหนแดงที่เราเลี้ยงเนี่ยแหนแดงไอ้เจ้าตัวแหนแดงเนี่ยเขามีประโยชน์มากมายเลยเนาะ โอเคค่ะและนี่นิดาก็ทำการปล่อย แหนแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสระลูกนี้ก็2 คูณ 4 เมตรนะคะขนาดสระ2 คูณ 4 เมตรเนาะแล้วก็ แหนแดงที่นิดาได้ปล่อยลงไปเนี่ยก็จะประมาณ7ขีดนะคะและเดี๋ยวเรามาดูว่าน้องจะเติบโตจะขยาย ขนาดไหนที่เขาลอยขึ้นมาเราก็จะตบตบลงไปหน่อย ตบตบตบ ให้รากเขาลงไปอยู่ในน้ำ พวน และความลึกของน้ำก็จะประมาณ 10-15 เซนนะคะนี่ค่ะประโยชน์ของแหนแดงก็ มีมากมายเลยเนาะใช้เป็นปุ๋ยหมักบ้างเป็นอาหารสัตว์บ้างเป็นอาหารไก่ไก่ก็กินดีเด้อแล้วก็ เอา ทำปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยค่ะอาหารปลาอย่างนี้ได้เนาะและเดี๋ยวเรามาติดตามชม EP ต่อไปนะคะ สำหรับใครที่สนใจเลี้ยงแหนแดงก็ลองดูเนาะลองดูวิธีเราทำเล็กๆก่อนทำสระเล็กๆก่อน แล้วก็ค่อยๆขยายนะคะ นี่ โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้ นี่บ่อพ่อแม่พันธุ์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้นิดาก็ได้เอาวิธีการเลี้ยงแหนแดงแบบง่ายๆเลย ต้นทุนก็จะมี แต่ซื้อบ่อซื้อผ้ายาง นี่นะคะผ้ายางรองบ่อนี่ก็ ผ้ายางรองบ่อนี่คือนิดาลงทุนไป230 บาท นะคะ นี่ และเดี๋ยว ลงลึกเจาะลึกวิธีประโยชน์ของแหนแดง เดี๋ยวนิดาจะลงให้ชม EP ต่อไปเนาะ นี่ค่ะ นิดาก็จะขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ